ครับสวัสดีครับแอดยิ้ม แอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีครับช่วง เที่ยงก่อนเที่ยงมือวันที่20 พฤศจิกายนพศ 2567 นะครับแอดยิ้ม ครับกา มาทักทายนะครับหรือว่ามาหอปู่ชีปะขาว ครับเพื่อมารอต้อนรับFC ที่เพิ่นเดินทางมาสักการะกราบไหว้ครับองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตานะครับที่บ้านเลขที่ 570 หมู่ 10 นะครับหลังหวยออกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คลิปกะ สีโดนๆเทื่อนึงครับผมเพราะว่าหลังหวยออกนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มี FC นะครับเดินทางมาจากจังหวัดหนองคายครับเพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับคุณแม่ท่านนี้ครับเพิ่นก็เคยเนาะครับไปบวชแก้บาแก้บนอยู่ทางวัดศาสนุบลวัดรามนะครับมื้อนี้ เพิ่นก็เดินทางมากับลูกกับหลานเพิ่นเนาะครับเพื่อมาสักการะกราบไหว้ครับองค์ปู่ชีพะขาวองค์ปู่ตานะครับแล้วก็แม่ครูหอมหวนพร้อมได้ของมาฝากเนาะครับเป็นบักพร้าวเนาะครับบักพร้าว ครับผมที่มาฝากปู่เนาะครับเนาะครับก็สาธุสาธุครับก็ขอให้คุณแม่เพิ่นเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับเพิ่นเจ็บเพิ่นไข้อันใดอยู่ก็ขอให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเนาะครับเนาะครับคุณแม่ท่านนี้เพิ่นก็เก็บแขนนะครับเก็บแขนเพิ่นอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นไปบวช3 เดือนเพิ่นเมื่อกี้นี่ครับบวชแม่ชีนะครับบวชชีครับ3 เดือนครับเข้าพรรษาออกพรรษาเพิ่นก็สึกแล้วครับแต่ว่าเพิ่นก็เดินทางมาร่วมบุญอยู่ตลอดเนาะครับ ครับผมก็ขอให้คุณแม่เพิ่นเศร้าจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะครับครับค่อยๆร่างกายแข็งแรง ครับผมสำหรับแอดยิมเอาค่ากับข้าวกับน้ำแนวทางมื้อนี้ครับมาฝาก FC เนาะครับเป็นแนวทางจากปู่ตาครับผมเฮาก็แอดยิมแอดไอแอดแตงโมก็เป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผมบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อ ครับปู่ตาให้แม่คู่ครับ 18 นาฬิกา19ครับมื้อนี้แม่คู่เพิ่นขี่ รถนะครับขับบักเบนนะครับเด้อไปธุระนะครับไปธุระครับแต่ว่าปู่ก็ให้แม่คู่ 19 19ครับผม18 นาฬิกาเฮาก็พิจารณาเอา ครับผมแล้วก็อาจจะเป็น109ก็ได้แล้วก็ปู่ให้ ครับแล้วก็ปู่ให้เนาะครับค่าขนม พี่ คุณแม่รัญญาเนาะครับคุณแม่รัญญาครับผม19คือกันครับคุณแม่รัญญาเพิ่น ขอค่าขนมน้ำปูปูก็เลยจัดให้นะครับค่าขนมค่ากับข้าวกับน้ำมาละครับ19คือกันนะครับแล้วก็ปูให้เกียรแตงโมครับผ้าบักพร้าวให้ปูตา16หน่วยอ่ะ FC อันนี้ก็เป็นค่ากับข้าวกับน้ำนะครับเนาะที่ปูให้แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับกลับด้านบ่ครับเนี่ย <laughs> ครับ ครับมันกลับด้านแอดยิมก็ขอโทษขออภัยนะครับมันเป็นไอเอากล้องมาด้านนี้ครับผมเพราะว่าเป็นคลิปสั้นแอดยิมตัวเราตามตัวเลขน้ำแอดยิมนะครับเด้อ19ให้แม่คู่ 18 นาฬิกา หรือว่าจะเป็น109นะครับคำว่า19แล้วก็ให้ค่าขนมครับคุณแม่รัญญานะครับเนาะ19คือกัน แล้วก็ให้ค่าแตงโมพาบักข้าว19ให้แตงโมค่าเมื่อนี้แตงโมเป็นคนแต่งขันเนาะ ครับผมแต่งขันขึ้น
กันไว้60กับ90
ครับกันไว้60กับ90เด้อแตงโมว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ60 บาท90 บาทไว้นำครับผม60 90นะครับเนาะครับเพราะว่าคันกินถ้วยละ16 บาทกับ19 บาทมันบ่อิ่ม ครับก็ให้กินถ้วยละ60 บาท90 บาทนำเด้อครับเด้อFC ครับพิจารณาเอาอันนี้เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับช่วงนี้ก็เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะว่าครับมันปลายเดือนก็ถือว่าปลายเดือนนะครับวันที่20พฤศจิกายนแล้วเดือนหน้าก็เป็นเดือนธันวาเนาะครับเป็นเข้าหน้าหนาวแล้วเริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับผมFC ก็รักษาสุขภาพเด้อครับเด้อครับเพราะว่าผู้อายุหลายๆจังซี่ครับถึกหน้าหนาวเนี่ยมันอาจจะเป็นเจ็บเป็นไข้หยังก็ได้เฮาก็เวลานอนกลางคืนก็ห่มผ้าห่มหยังดีๆเนาะครับเนาะครับเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วอากาศมันเปลี่ยนเด้จากฝนมาเป็นหนาวจากร้อนมาเป็นหนาวจังซี่ครับมันกระทันหันเนาะครับเนาะ ครับก็อย่าลืมแนวทางมื้อนี้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับวันที่20พฤศจิกายนพศ2567ครับ19ปูให้แม่คู่18นาฬิกาเนาะครับเนาะแล้วก็ปูให้ค่าขนมพี่รัญญาหรือว่าแม่รัญญาเนาะครับเนาะ19คือกันแล้วก็ปูให้เกียรติแตงโมครับค่าพาบักพร้าวFC เพิ่นมาเป็นแตงโมเป็นคนแต่งขันขึ้นคารวะปูให้เนาะครับปูให้ค่าแตงโมพาบักพร้าวถวายปูก็คือ16แล้วก็16คำว่า6 16กับ19เนี่ยก็อย่าลืม90 60พร้อมนะครับเด้อครับเฮากะไปหยิบไปหาหรือว่าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งตำบักสมไว้ครับผม ค่าตำบักสมค่าก๋วยเตี๋ยวมาโอ้ยเสียดายได้ยิ้มคือบ่บอกแม่ว่าสิว่าครับผมเฮาก็ใส่พิจารณาในการรับชมเอาครับเฮาสิไปสั่งกินเวลาใด ก็แล้วแต่สิจะลืมว่ามื้อนี้ปู่ตาขับขี่รถบักเบน ทะเบียน19ไปธุระเนาะครับเนาะไปธุระครับเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะครับก็ใกล้บุญบุญก็ใกล้เข้ามาเด้ก็วันที่9ธันวาเนาะครับวันที่9ธันวาครับเป็นมื้อเฉลิมฉลองเนาะครับ หอปูชีปะขาวนะครับหอปูชีปะขาวแม่ครู่เพิ่นก็จัดทุกปี ครับก็จะมีกองยาวทีมกองยาวแล้วก็ตอนแรกนะครับตอนค่ำก็จะมีหมอลำคณะใหญ่ครับหมอลำสามสไตล์ครับนำทีมโดยแม่ครู่หอมหวน แล้วก็อาจารย์เฉลิมพลแล้วก็อาจารย์สมจิตนะครับเนาะสมจิตบ่อทองเฉลิมพลมาราคำครับสามนักร้องดังหมอลำสามสไตล์นะครับ ครับมาชมมามวนน้ำกันนะครับเด้อวันที่9ธันวาที่บ้านเลขที่570หอปูชีปะขาวนะครับเนาะ9ธันวาของทุกปีนะครับยามเว้นช่วงตะเข้าต่อเช้าเนี่ยก็จะมีครับจัดพิธีนะครับจัดพิธีนะครับจัดพิธีบวงสรวงผลหมากรากไม้นี่แหละครับหลายอย่างบักพร้าวปูเพิ่นสิเอาจากลูกจังซี่เนาะครับFC ท่านที่เดินทางมาครับเพราะว่าบักพร้าวได้ใส่จำนวนหลายครับจำนวนหลายเลยแหละปีกายวัน99ลูกนะที่แอดยิม พาบักพร้าวอยู่เมื่อปีกายนี่นะครับ99ลูกกันนะครับผมแล้วก็ผลไม้ครบอย่างเลยครับครบอย่างทุกสิ่งทุกอย่างครับถือว่าเป็นงานใหญ่เนาะครับเนาะที่เก่าทันว่าครับผมFC ที่สิมาร่วมงานครับเฮาเดินทางมา วันที่9สิวันที่7จังซี่วันที่6จังซี่เฮาก็มาได้ครับเพราะว่ามันได้จัดพิธีเลยครับจัด ประดับประดาให้องค์ปู่ชีพขาวนะครับคือแอดยิมเฮ็ดปีกายนี่ ครับผมต้นกล้วยต้นอ้อยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จัดให้ องค์ปู่เนาะครับให้มันครบเสร็จเพิ่นครับสวยงามครับเพราะว่าปู่กับประทานโชคให้ครับก็หลายเนาะครับเนาะหลายถือว่าหลายเลย7-8 ปีมาครับก็หัวแต่บ่มีก็คือวังเขาพรรษามานี่ครับมาฮอดช่วงนี้ครับก็ยังก็ได้โชคอยู่เฮาก็สู้ต่อไป FC สายบุญลูกหลานปู่ตาเนาะครับเนาะสู้ๆไปนำกันครับอย่าถิ่มอย่าปากันลงคลิปไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับอย่าถิ่มอย่าปาแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับก็สู้ไปนำกันครับก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ FC อยู่นี่ละครับ มีคลิปอันใดครับที่ปู่ตาเพิ่นให้แนวทางมาครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมก็สิลงมานำเสนอครับให้ FC ครับเพื่อได้โชคได้มานำกันเพื่อได้โชคได้ลาภนะครับเนาะครับประทังมือไปนี่ครับน่าเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็ขอ FC ทุกท่านนะครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับให้สุขๆมันๆนะครับเด้อลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผมขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ครับหรือว่าพ่อค้าแม่ขายเนาะครับ ครับขายสิ่งขายของไก่ขายดับขายดีเนาะครับเฮาอธิษฐานเอาครับถือว่าหน้าที่การงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการครับเพราะว่า ปู่ตาก็อยากให้นะครับแอดยิมแม่ครู่แล้วก็ทีมงานทุกผู้ทุกคนครับก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับทำทุกวิถีทางที่ปู่ให้มาแต่ว่าได้บ่ได้ มันก็คือว่าล่ะครับเพราะว่าแม่ครู่ก็ เฮ็ดทุกอย่างล่ะครับเพื่อสิให้ตัวเลขเข้ามันบ่เข้าเฮาก็ จำเป็นนะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดแล้วแต่ว่า ปู่เพิ่นก็เตือนอยู่ดอกปู่ชีปะขาวบอกว่าครับ มันยังบ่ได้ลูกว่าซั่นว่ามันก็อาจสิมีแนวนั้นอยู่เนาะครับผมเฮาก็สู้ๆไปนำกันครับแอดยิมก็เหลือตนที่กันครับก็บ่เที่ยวมาก็คือคุณพ่อบุญมากคุณแม่ประไพจังซี่ครับเดินทางมาครับว่ามันทุกมื้อครับช่วง หวยรัฐบาลไทยสิออกเนาะครับเนาะครับแล้วก็ มันบ่ได้โชคได้มานำกันสิเฮาก็กลับก็เหลือตนคุณพ่อเพิ่นครับผมก็ทุกผู้ทุกคนล่ะครับเพราะว่าผู้บ่ได้มาครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งหลายคือกันเนาะครับเนาะมันก็คือมันสิได้คันบ่บอก FC ครับก็ย้านมันมาจังซี่นะครับก็ย้าน FC บ่ได้เนาะครับมันบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับแล้วก็ตัวเลขของเสี่ยจวนครับงวดวันที่ผ่านมานะครับเพิ่นมา2กับมา1เนาะครับเข้ามาคู่เลยครับของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะครับมาคู่ของเสี่ยจวนมาถึง2มาถึง1เนาะเพราะว่ามัน2 2 1เด้ครับของเสี่ยจวนงวดนี้มา ถึง2เลยนะครับมาคู่ของน้องเลยของเสี่ยจวน2งวดซ้อนแล้วเด้ครับของแม่คู่ก็เข้า2งวดซ้อนแล้วแต่ว่าไปอยู่หลักร้อยครับอยู่หลักร้อยกับหลักสี่ ก็อยู่หลัก10เนาะครับอยู่หลักร้อยกับหลัก10งวดนี้ครับของแม่คู่ก็ครับมา2ของแม่คู่มา2กับมา1โอ้ของแม่คู่มา2กับมา2กับไอ้ของแม่คู่มา2นะครับงวดนี้มา2เพิ่นคำนวณได้2กับ7นะครับของแม่คู่ก็มา2ครับเขาหลัก10กับหลักร้อยเนาะครับของแม่คู่ก็ได้ครับบ่หลุดงวดนี้ก็ได้ครับก็รอติดตามอีกเที่ยนึงเนาะครับได้ยินข่าวว่า เสี่ยจวนเพิ่นสิมาให้แนวทางอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมาช่วงใดก็รอติดตามด้วยครับเด้อแนวทาง FC เนาะครับงวดวันที่1ธันวาคมนะครับก็รอติดตามเบิ่งครับว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิคำนวณจังไดสายฝันเงินล้านครับเสี่ยจวนเพิ่นสิฝันได้จังไดหรือว่าแม่ครูเพิ่นสิคำนวณได้ตัวใดเฮาก็พิจารณาใส่กับตัวเฮามักหรือว่าเลขความฝันของเฮาครับผม ครับผมหรือว่าปู่ตาหรือว่าองค์ปู่ชีพขาวถ้าเพิ่นประทานโชคแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมก็สินำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับเป็นระยะระยะไปเนาะครับก็คือมื้อนี้ละครับมี FC มาแอดยิ้มก็นำค่ากับข้าวกับน้ำมาฝาก FC นะครับเด้อครับผมนี่ก็จดเอาครับแต่ว่าลืมเขียนลงก็คือ9060นะครับเนาะเอาไปใส่นำแน่ครับผมว่าปูบอก19เด้19มันอาจจะ109จังซี่106ครับผมกลับไปกลับมาสิเนาะครับเนาะครับให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อความเจ็บใจใดความไข้ยาให้มีครับอันใดบ่ดีก็ให้ปูปัดเป่าให้ลูกหลาน FC ทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โชคแต่หมานบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ หรือว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือครับคือว่าอยู่บ้านไกลเรือนเคียงเนาะครับให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ